เคนภูภูมิ แจ้งข่าวดีเรียนจบแล้วพร้อมเล่าเรื่องราวตลอด สาม เดือน ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของพระเอกหนุ่มคนนี้ เคนภูภูมิ หลังห่างหายหน้าตาไปนาน เพราะว่าได้มีการไปเรียนต่อขอเพิ่มเติมความรู้ทักษะด้านภาษาให้กับตัวเอง เป็นการบินลัดฟ้าไปอยู่อังกฤษเพื่อเรียนภาษา ได้ใช้ชีวิตเป็นนักเรียนแบบเต็มตัว สาม เดือน ล่าสุดหนุ่มเคนได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวดีว่า จบการศึกษา สาม เดือน ปีนี้ก็ได้ประสบการณ์ที่ดีอีกแล้ว ทั้งการเรียนที่เราก็รู้สึกพัฒนาขึ้น ความเข้าใจตัวเองก็เยอะขึ้น การตัดสินใจก็ดีขึ้นหลายครั้งที่หลายคนถามว่าไปแบบนี้แล้วได้อะไร จะบอกว่ามันได้อะไรเยอะกว่าที่คิดไว้เยอะครับ ไม่ลองก็ไม่รู้ ประสบการณ์มันเรียนรู้จากการดูแค่ตาอย่างเดียวไม่ได้จริงๆ ต้องออกไปเจอด้วยตัวเองเป็นสาม เดือนที่ประทับใจจริงๆ at Bell English at Rhythm Abroad